ว้าว ทำไมวันนี้นายดูหล่อจังอะ
ว้าวอะไรคุณว่า เฮ้ยเรา
เอาจริงทำไมดูหล่อมากเลย
ผมเลือกชุดนานมากสำหรับงานวันนี้นะครับ เพราะว่า ถ้าใครได้ดูคลิปที่ผมไป เล่นในรายการโตเนี่ย คลิปนั้นมันไวรัลมาก แล้วก็ผมก็ดีใจตอนที่แบบเฮ้ยกูกลับมาแล้วว่ะ
ใน TikTok ดูกันเป็นหลายล้านเลยนะใช่
หลายล้านเลยนะผมเข้าไปโอ้โห เรากลับมาแล้วก็เข้าไปดูคอมเมนต์เขาบอกพี่แตมเปาตุ่มมาก วันนี้ก็เลยค่อนข้าง safe นะฮะ
อ๋อไม่น่าวันนี้สุดยาว
ตอนนี้กล้องอยู่ตรงนี้เลยนะ
ใช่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 
ครับ
อันนี้คือคิดท่ายืนมาแล้วท่ายืนด้วยโอเค
อันนี้ safe ถึง
โอ้
ไม่รู้ว่าผิดที่กางเกงหรือผิดที่ผมเลยเนี่ย ดีใจครับ
โหดีใจมากขอบคุณมากๆครับแซม
ขอบคุณที่เชิญผมมาครับ
นี่ เราเป็นเพื่อนกันมา เราเป็นเพื่อนมาตั้งแต่แบบตั้งแต่เราอยู่ ช่วงเราอยู่เราบิสตั้งแต่แรกๆเลยปี 2005 อะไรเงี้ย
ใช่ครับ
ยังไม่มีรักเธอยังไม่ได้ออกอัลบั้มเดี่ยวกันเลยครับ
18-19 ปีครับผมสนิทกับโตมานะครับช่วงนั้นก็ ตัวติดกันมากครับ
ใช่เพราะแน่นอนอ่ะช่วงนั้นก็ยังไม่มีแฟนไงทั้งคู่เลย เออ เราจะเฮ้ยเราไม่คุยเรื่องความรักกันดีกว่า ช่วงนั้นพอแบบด้วยความที่ยังไม่มีแฟนทั้งคู่ก็จะแบบ hang out ด้วยกันบ่อยๆนะครับ คือหนักสุดอ่ะคือแตมเคยไปนั่งเฝ้าผมเล่นบาสอ่ะคิดดู ผู้ชายแล้วไปนั่งเฝ้าผมเล่นบาสนะเอาจริงกลับบ้านด้วยกันก็ไปนั่งรอเฝ้าแล้วก็แบบนายดูจริงจังแล้วเหงื่อออกเยอะจังเลยอะไรเงี้ย จริงๆ
แบบนิ่งเฮีย นิ่งเฮียก็หาว่าดื้อ ก็สมัยก่อนยังไม่มี กระแสแบบซีรีส์วายแบบนี้เนาะ ถึงมีก็ไม่ใช่กูหรอก
เฮ้ยเรามันสนิทกันมากแล้วก็แบบเขาไปนั่งรอแบบไปกินข้าวไปดูหนังด้วยกันเออถามจริงเออเคย
ไปดูหนังด้วยกันดาวินชีโค้ดผมจำได้เลย เราจะไม่ระลึกความหลังมาก ผมเนี่ยขับรถไม่เป็นครับก็เลย จะติดรถโตกลับบ้านนะครับเพราะว่าบ้านอยู่ทางเดียวกัน แล้วก็ในรถคันนั้นเราก็จะพูดคุยหลายๆอย่าง
ใช่
แลกเปลี่ยนหลายๆอย่างนะครับเรื่องที่ไม่ควรจะแลกเปลี่ยนเนี่ยเราก็จะไม่คุยในเวทีนี้
อ่า
ผมเอา พวกเพลงที่ผมแต่งสมัยนั้น
โอ้
ยังไม่ได้เป็นนักร้องเลยครับก็แต่งเพลงไว้แล้วก็เอามาให้โตฟัง
ใช่
โตก็เอาเพลงมาให้ผมฟังนะครับ
แลกกันใช่ถูกต้อง
มีเพลงเนี้ย ผมแต่งแล้วก็เอามาให้โตฟังคนแรกเลย
นี่นี่เป็นไงล่ะ พอขึ้น intro มาผมบอกเขาเลยบอกว่าเฮ้ยเพลงนี้ดังแน่
เฮ้ย
จริง
พอออกเท่านั้นปั๊บ
ๆดังครับ ไม่เชื่อเดี๋ยวดูเสียงกรี๊ดก็รู้
เพลงที่โต โอเคเพลงที่โตได้ฟังคนแรกของโลกคือเพลงนี้ครับ ใช้ได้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 อยู่ คิดถึงจังเลยอะ
คิดถึงเราเลยคิดถึงเพลง
ถึงมีซีรีส์วายก็คงไม่ใช่กู ยังเดินผ่านทุกวัน ที่ที่เราพบกัน เมื่อก่อน ยังจำซ้ำๆได้ทุกตอน ราวกับมีใครมาหมุนย้อนเวลา แต่ก็คงจะหมุน ย้อนได้แค่ในความคิด ในชีวิตจริงคงไม่เจอกันอีกแล้ว ยืนอยู่ตรงที่เดิมแต่ไม่มีวี่แววเธอจากไปแล้วและคงไม่ย้อนคืนมาหา ได้แต่ฝากความคิดของฉันเอาไว้เพื่อวันไหนเธอผ่านมาเห็นที่เดียวกันนี้เธอจะนึกขึ้นได้ว่า เคยมีคนหนึ่งยืนข้างเธอ อยู่ตรงนี้เสมอ ตลอดมาให้เธอสัมผัสความคิดที่ฉันทิ้งไว้อาจไม่เห็นได้ด้วยตาฉันจะฝากเอาไว้อยู่ในพื้นดินและท้องฟ้า มันเป็นความคิดที่กระซิบว่า ฉันยังรัก โต ฉันยังรักเธอ
ภาพในหัวกลับมาหมดเลยเนี่ย
ทำไมกูเศร้าก็ไม่รู้
นี่คือ พอจบเพลงพอดีอะก่อนถึงบ้านเมื่อก่อนบ้านใกล้กันนะครับ เปิดเพลงได้ฟังจบปุ๊บแล้วก่อนถึงบ้านเขามันจะผ่านร้านก๋วยเตี๋ยวหนึ่งโกบูรถซิ่งใช่ไหม เอาแวะ
ใช่โกบูรซิ่งใครเคยกินโกบูรซิ่งนะ
แล้วนั่งกินกันอยู่สองคนผู้ชาย
ไม่มีใครเคยกินเลยวะ
เขาไม่น่า
เด็ก Gen Z ไม่กินโกบูแล้วเหรอ